เลื่อนสู่ลีกรองนะครับเป็นครั้งแรกในรอบ สิบหก สิบเจ็ด ปีของสโมสรที่ก่อตั้งมามีรอยยิ้มของแฟนบอลปัตตานี เอฟซี แฟนบอล สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้จะได้เห็น หนึ่ง ทีมนะครับได้เลื่อนสู่ลีกรอง นี่คือทีมที่กว่าจะได้เลื่อนชั้นสู่ลีกรองเนี่ยพวกเขาใช้เวลายาวนาน สิบหก ปีเต็มครับน่าภาคภูมิใจครับจะได้เห็นพวกเขาอยู่ในทีวีอยู่ในแบบโลกออนไลน์ที่เป็นการถ่ายทอดสดที่มันมีมาตรฐานระดับแบบทีสอง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับวันนี้ผมก็กลับมาประจำการเล่าเรื่องของฟุตบอลไทยให้ทุกท่านได้ฟังกันครับวันนี้จะเล่าเรื่องเป็นสโมสรกันบ้างครับที่ประสบความสำเร็จนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ได้เลื่อนชั้นเป็นทีมสุดท้ายครับเป็นทีมสุดท้ายเลยนะฮะที่ได้เลื่อนชั้นจากศึกฟุตบอลไทยลีก สาม ขึ้นมาสู่ลีกรองครับแล้วก็เป็นทั้งเรื่องของเซอร์ไพรส์ทั้งเรื่องของความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นมีโมเมนต์ต่างๆมากมายครับนี่คือทีมจาก สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ทีมแรกในรอบแบบ สิบหก ปีเต็มที่ขึ้นสู่ลีกรองครับแล้วก็ถ้านับประวัติศาสตร์ของสโมสรพวกเขาเนี่ยนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะที่ได้เลื่อนจากลีกล่างสุดขึ้นมาสู่ลีกรองครับนี่คือสโมสรปัตตานี เอฟซี ครับหรือว่าปืนใหญ่ลังกาสุกะนะฮะเรนโบว์สเตเดียมจะได้ต้อนรับแฟนบอลในลีกรองกันแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวนะครับความเป็นมาประวัติคร่าวๆนะครับอดีตนักเตะที่มีชื่อเสียงโด่งดังผลงานในปีนี้นะครับเพื่อทำความรู้จักปัตตานี เอฟซี นี่คือน้องใหม่นะครับในศึกฟุตบอลลีกรองของประเทศไทยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็อยากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนนะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะปัตตานี เอฟซี ครับก็ได้ตั๋วเลื่อนชั้นสู่ศึกฟุตบอลไทยลีกสองนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นะครับโดยฤดูกาลล่าสุดเนี่ย สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า พวกเขานะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับโดยในรอบซีซั่นปกตินะครับในศึกฟุตบอลไทยลีก สาม ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โซนภาคใต้เนี่ยปัตตานี เอฟซี นะครับก็สามารถจบนะครับในอันดับที่ สอง ของตารางนะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับโดยอันดับที่หนึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คือแชมป์ของโซนภาคใต้ก็คือสงขลาซึ่งหลังจากนั้นนะครับเขาก็ไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่ม C อยู่ร่วมกับสงขลานะครับสมุทรสาครซิตี้รวมไปถึงธนบุรียูไนเต็ดนะครับแล้วก็จบอันดับที่สองนะครับใน กลุ่ม C นะครับมี สิบ แต้มสงขลาเนี่ยสิบสาม แต้มก็ผ่านเข้าไปครับผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศและทีนี้เนี่ยปัตตานีนะครับในรอบรองชนะเลิศก็เจอกับราศีสไลครับใครชนะก็ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับในศึกฟุตบอลไทยลีกสามรอบแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ได้ลุ้นตั๋วนะครับได้ตั๋วในการขึ้นสู่ลีกรองแน่ๆโดยสองเกมครับของรอบรองชนะเลิศเนี่ยปัตตานีนะครับก็แพ้ให้กับราศีสไลไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อห้านะครับทำให้ไปเล่นในรอบชิงที่สามซึ่งเป็นตั๋วใบสุดท้ายครับโดยราศีสไลกับสงขลาเนี่ยไปเข้าชิงกันเนาะแล้วก็ได้ขึ้นไทยลีกสองแน่นอนแล้วส่วนปัตตานีครับต้องไปเจอกับทางด้านมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับที่ตกลงมาเช่นเดียวกันนะครับมาเจอกันในรอบชิงที่สามโดยนัดแรกครับเล่นที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพก่อนนะครับก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์และนัดที่สองครับปัตตานีสามารถที่จะเอาชนะทางด้านของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพได้สองประตูต่อหนึ่งครับในเกมวันนั้นเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ดูนะครับได้ดูด้วยในช่วงท้ายเกมนะครับปัตตานีก็โหบรรยากาศสุดยอดมากนะครับในเรนโบว์สเตเดียมคนเต็มเลยฮะแล้วก็มาได้ประตูชัยนะครับในช่วงท้ายนะครับนำไปก่อนโดนตีเสมอแล้วก็มาได้ประตูชัยโอ้โหบรรยากาศสุดยอดแล้วก็นี่คือการได้เลื่อนชั้นจากลีกไทยลีกสามมีแต่เรื่องน่ายินดีครับมีรอยยิ้มของแฟนบอลปัตตานี เอฟซี แฟนบอลสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะได้เห็นหนึ่งทีมนะครับได้เลื่อนสู่ลีกรองนะครับเป็นครั้งแรกในรอบสิบหก สิบเจ็ด ปีของสโมสรที่ก่อตั้งมาแล้วก็ในรอบประมาณสักสิบห้าปีด้วยซ้ำนะครับที่เคยมีทีมจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยอยู่ในลีกรองนั่นก็คือนาราต้องย้อนกลับไปช่วงประมาณสักปี สองพันสิบ เลยนะครับซึ่งนี่แหละฮะนี่คือความสำเร็จของปัตตานี เอฟซี นะครับความสำเร็จของแฟนบอลชาวปัตตานีความสำเร็จของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาตามหลังราศีสไลทีมแชมป์เนาะแล้วก็มีสงขลาแล้วก็มีปัตตานีซึ่งสงขลากับปัตตานีเนี่ยก็เป็นสองทีมจากภาคใต้นะครับที่จะขึ้นมาอยู่ในศึกฟุตบอลไทยลีกสองในฤดูกาลหน้าเราจะได้เห็นการเดินทางที่ยาวไกลครับเพราะว่าในศึกฟุตบอลไทยลีกสองเนี่ยมีเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับมีแพร่ที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับแทบจะเหนือสุดเลยส่วนข้างล่างเนี่ยก็มีสงขลามีปัตตานีโอ้โหเดินทางเนี่ยน่าจะสนุกสนานเลยครับพันกว่าโลนะครับในศึกฟุตบอลไทยลีกสองเนี่ยมีสิบแปดทีมนะไปทั้งหมดประมาณ สิบสาม สิบสี่ จังหวัดเลยครับเพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยมีแค่ไม่กี่ทีมเท่านั้นนะฮะสนุกแน่นะครับสำหรับศึกฟุตบอลไทยลีกสองในฤดูกาลหน้าซึ่งปัตตานีครับนี่คือทีมที่กว่าจะประสบความสำเร็จกว่าจะได้เลื่อนชั้นสู่ลีกรองเนี่ยพวกเขาใช้เวลายาวนาน สิบหก ปีเต็มครับพวกเขาเริ่มต้นนะครับในการก่อร่างสร้างทีมในปี สองพันเก้า แน่นอนครับปี สองพันเก้า เนี่ยเป็นปีที่มีการยกระดับฟุตบอลไทยนะครับจากกึ่งอาชีพมาเป็นอาชีพนะครับโดยทางด้านของสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียก็มีการกำหนดนะฮะ เอ เอฟ ซี ก็กำหนดกฎเกณฑ์ที่ให้ ทีมต่างๆนะครับในสารระบบฟุตบอลอาชีพของแต่ละประเทศในทวีปเอเชียเนี่ยก็มีการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ซึ่งปัตตานีก็ไปจดทะเบียนเหมือนกันฮะจากสโมสรจังหวัดปัตตานีก็กลายเป็นปัตตานี เอฟ ซี มีเรนโบว์สเตเดียมนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เข้ามาเล่นอยู่ในศึกฟุตบอลดิวิชั่นสองโซนภาคใต้เมื่อก่อนเนี่ยจะเรียกว่าลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองนะครับโซนภาคใต้ก็วนเวียนอยู่ในลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองโซนภาคใต้นะครับตั้งแต่ปี สองพันเก้า สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ครับยาวมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ได้แข่งขันในศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับหรือว่าทางด้านของลีกคัพด้วยนะครับในช่วงแรกๆแล้วก็มามีเหมือนมีเริ่มมีชื่อเสียงก็เป็นภาพของเรนโบว์สเตเดียมมีเอลวิสจ็อบนี่ก็เป็นหนึ่งในนักเตะต่างชาติผิวสีชาวแอฟริกันนะครับเป็นชาวแอฟริกันก็ยิงได้เยอะนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ประสบความสำเร็จถึงขั้นแบบเลื่อนชั้นได้นะครับแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฟุตบอลไทยก็มีการปรับระดับนะครับจากไทยลีกนะครับมาดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองก็กลายเป็นสี่ดิวิชั่นนะเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ทางด้านของปัตตานีเนี่ยก็ไปอยู่ในไทยลีกสี่เลยนะในโซนภาคใต้นะในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็อยู่ในไทยลีกสี่นะครับโซนภาคใต้อยู่ สาม ปีจนมีการปรับอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่มีละไทยลีกสี่แล้วก็มีการแข่งขันแบบค่อมปีก็คือไทยลีกสามนะฮะทีหนึ่งทีสองทีสามแล้วก็เป็นโซนภาคใต้ก็คล้ายๆเป็นสามดิวิชั่นคล้ายๆกับยุคก่อนที่เป็นไทยลีกดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองก็จะเปลี่ยนเป็นไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสามนะฮะก็ในช่วงหลังเนี่ยก็มีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นนะครับเคยจบอันดับสอง สอง ปีติดต่อกันนะครับในศึกฟุตบอลลีกล่างนะครับในช่วงนั้นเนี่ยมีจอร์จี้ซิมาคูริเซ่ที่เคยอยู่กับทีม อย่าง ที โอ ที ในศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งด้วยนะครับก็ลงไปเล่นให้กับปัตตานีอยู่ช่วงหนึ่งนะเป็นแนวรุกชาวจอร์เจียนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จที่จะได้เลื่อนชั้นสู่ลีกรองสักทีหนึ่งนะครับแล้วก็วนเวียนนะฮะในช่วงที่อยู่ในลีกล่างในช่วงโควิด สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ที่เปลี่ยนแปลงเป็นแข่งแบบค่อมปี สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจบอันดับห้า จบอันดับห้าในในโซนภาคตัวเองนะก็ถือว่าไม่ได้เป็นอันดับที่ดีนะเป็นอยู่ประมาณกลางๆและตกลงไปไปจบอันดับที่สิบนะฮะในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ถือว่าตกพอสมควรเลยเพราะว่าภาคใต้เนี่ยก็จะมีอยู่ สิบเอ็ด ทีม สิบสอง ทีม สิบสาม ทีมประมาณนี้นะครับเคยจบอันดับที่สิบแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ก็จบอันดับที่สี่ครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ก็จบอันดับที่สามและมาฤดูกาลนี้ครับปีที่แล้วเนี่ยมีตัวที่ยิงเยอะนะผมจำได้นะทานโอลิเวล่ากดไปยี่ประมาณยี่สิบประตูในศึกฟุตบอลไทยลีกสามโซนภาคใต้แต่ก็ไม่ได้ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยได้เลื่อนชั้นปีนี้ครับด้วยระบบทีมที่โอเคนะครับทีมอาจจะไม่ได้มีนักเตะที่ยิงเยอะมากนักแต่ก็สามารถประคองจบอันดับที่สองในโซนภาคใต้อย่างที่ผมบอกไปและเข้าไปอยู่ในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกได้และรอบแชมเปี้ยนส์ลีกก็ไปถึงรอบรองรอบรองแม้ว่าจะตกไปแข่งขันในรอบชิงตั๋วใบสุดท้ายก็สามารถที่จะเอาชนะนอร์ทกรุงเทพได้นะครับแล้วก็ได้เลื่อนชั้นนักเตะของทางด้านปัตตานี เอฟ ซี ที่มีชื่อเสียงนะครับใน ชุดปัจจุบันแล้วก็ในชุดก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีอยู่หลายคนถ้าจะมีชื่อเสียงที่สุดที่เป็นที่โจษจันเลยนะครับก็น่าจะเป็นทางด้านของซากิลีนซากิลีนตีกาสมเนี่ยก็เคยอยู่กับทีมดังๆนะครับในศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับเล่นได้หลายตำแหน่งนะไม่ว่าจะเป็นแนวรุกหรือว่าเกมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นแบ็คขวาก็ได้ปีกขวาก็ได้เคยอยู่กับหลายทีมครับ บี จี ก็เคยอยู่บุรีรัมย์ก็เคยอยู่นะครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเอ่ยสงขลาลำพูนนะครับโหวนเวียนแบบหลายทีมมากนะครับแล้วก็เคยมาอยู่กับปัตตานีแล้วก็ปัจจุบันก็มาอยู่กลับมาอยู่กับปัตตานีอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อายุก็สามสิบห้าปีแล้วนะครับก็ทำผลงานได้ดีกับปัตตานีนะครับแล้วก็มีนักเตะอย่างภูเก็ตเฟื่องคอนนี่ก็ยืมตัวจากชลบุรี เอฟซี เป็นกองหน้านะครับอายุไม่เยอะมากนะครับเป็นดาวรุ่งที่เคยอยู่กับฟ็อกฮันต์ได้ไปฝึกฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษมาก่อนเป็นนักเตะที่มีเชื้อสายอยู่ในภาคใต้อยู่แล้วนะครับภูเก็ตเฟื่องคอนแล้วก็ได้ไปเล่นนะครับอยู่กับปัตตานีนี่ก็คือภาพรวมของนักเตะนะครับถ้าใครที่ดูทีหนึ่งเนี่ยผมว่าก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนักเตะจากปัตตานีหรือว่านักเตะที่มีชื่อเสียงจากปัตตานีแต่ถ้าใครที่ได้ติดตามฟุตบอลในระดับไทยลีกสามหรือว่าฟุตบอลโซนภาคใต้ในระดับล่างๆผมว่าก็น่าจะรู้จักนักเตะของปัตตานีหลายต่อหลายคนเพราะว่าในโซนภาคใต้เนี่ยต้องยอมรับว่านักเตะของพวกเขาเนี่ยจะเล่นกันอยู่ในโซนนี้อยู่กันแค่โซนนี้เยอะเพราะว่าภาคใต้นักเตะภาคใต้ก็จะใช้นักเตะที่เป็นเชื้อสายภาคใต้กันเป็นส่วนใหญ่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นยิ่งเป็นนักเตะที่อยู่ในทีมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีวัฒนธรรมมีวิธีการใช้ชีวิตมีเรื่องของศาสนามีวิธีการดูแลร่างกายในแบบศาสนาของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่แตกต่างจากที่อื่นเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นนะครับชื่อเสียงเรียงนามของนักเตะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็จะวนเวียนอยู่ในส่วนใหญ่นะก็อยู่ในสามทีมในโซนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้บวกกับทีมอื่นๆบ้างนะครับในภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นสงขลาหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าไม่น้อยมากที่เราจะได้เห็นนะฮะออกมาผจญภัยแล้วก็ได้ไปถึงแบบระดับแบบทีหนึ่งแต่ผมเชื่อเด็กสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้ไปเป็นระดับท็อปของประเทศอย่างสุประชัยใจเด็ดก็มีให้เห็นนะครับและปัตตานีเองก็เป็นหนึ่งในสโมสรจากภาคใต้ที่มีการให้ความสนใจในการพัฒนาเยาวชนภายในจังหวัดภายในพื้นที่เพราะฉะนั้นอนาคตเราก็อาจจะได้เห็นนักเตะที่มาจากจังหวัดปัตตานีหรือว่ามาจากจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้ก้าวเข้าไปอยู่ในสายตาของแมวมองเพราะว่าในปีหน้าเนี่ยเราก็จะได้เห็นนักเตะของปัตตานีนักเตะของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปเล่นอยู่ในศึกฟุตบอลไทยลีกสองซึ่งมีการถ่ายทอดสดอย่างแน่นอนนะฮะซึ่งปีนี้เนี่ยก็มีการถ่ายทอดสดผ่าน เอ เอส Play เนาะทั้งระบบเลยทั้ง ที หนึ่ง ที สอง ที สาม ซึ่ง ที หนึ่ง กับ ที สอง เนี่ยถ่ายทุกคู่แน่นอนอยู่แล้วน่าภาคภูมิใจครับจะได้เห็นพวกเขาอยู่ในทีวีอยู่ในแบบโลกออนไลน์ที่เป็นการถ่ายทอดสดที่มันมีมาตรฐานระดับแบบ ที สอง ด้วยนะครับสำหรับปัตตานี เอฟ ซี ในฤดูกาลหน้าซึ่งก็น่าสนใจนะครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปผมเองก็เคยไป ดูฟุตบอลนะครับเป็นฟุตบอลเยาวชนที่จังหวัดปัตตานีที่เรนโบว์สเตเดียมอยู่ประมาณ สอง ครั้งนะครับเป็นฟุตบอลเยาวชนทั้ง สอง ครั้งเลยนะครับเคยมีรายการฟุตบอลเยาวชนที่ไปแข่งขันเป็นโซนภาคใต้นะครับในช่วงก่อนโควิดนะก็จะมีเยอะอยู่เป็นรายการเอกชน ก็ไปแข่งขันที่จังหวัดปัตตานีแล้วก็เลือกสนามเป็นเรนโบว์สเตเดียมเนี่ยนะฮะก็จะมีภาพที่ผมเคยไปถ่ายรูปกับเรนโบว์สเตเดียมแต่ว่ายังไม่เคยถ้าผมจำไม่ผิดนะยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปดูปัตตานี เอฟ ซี แข่งขันในระดับแบบฟุตบอลอาชีพ ที สาม ที่เรนโบว์สเตเดียมเลยแต่เคยไปเรนโบว์สเตเดียมอยู่ สอง ครั้งถ้ามีโอกาสนะฮะในฤดูกาลหน้าก็เดี๋ยวจะไปเยี่ยมเยียนเรนโบว์สเตเดียมในการต้อนรับทีมอื่นๆในทีสองกันครับน่าสนุกฮะไปสงขลาเผลอๆนะไปสงขลาเนี่ยสมมุติไปสงขลาก็อาจจะได้ดูทั้งสงขลานัดหนึ่งวันเสาร์และได้ไปปัตตานีก็ไม่ไกลกันมากได้ดูอีกเกมหนึ่งที่เรนโบว์สเตเดียมอีกนัดหนึ่งได้เที่ยวสองจังหวัดเลยนะครับในโซนประมาณ สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้น่าสนุกครับสำหรับศึกฟุตบอลไทยลีกสองนี่เป็นทีมน้องใหม่ที่น่าสนใจครับปัตตานี เอฟ ซี ที่ฝากไว้นะครับปีหน้าถ้าใครอยู่ใกล้หรือว่าใครอยากสนใจนะครับอยากดูว่าเฮ้ยขึ้นมายังไงปีหน้ารับชมการถ่ายทอดสดกันได้นะครับสำหรับปัตตานี เอฟ ซี นี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้นะครับสำหรับ JohnStory ในเทปนี้และพบใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ